ผู้ที่จะรับสิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้านั้นจะต้องต้านกับระบบของโลกนี้เสมอ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คุณสิ้นหวังพอหรือยัง มาระโกบทที่สิบ ข้อ สี่สิบแปด มีหลายคนห้ามปรามบอกให้เขาเงียบ แต่เขายิ่งร้องเสียงดังว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด อ่านเพิ่มเติม มาระโกบทที่สิบ ข้อ สี่สิบหก ถึง ห้าสิบสอง
คนรอบข้างเรานั้นมีอิทธิพลต่อตัวเราอย่างมากเหลือเชื่อเลยทีเดียว เราแต่ละคนต่างมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำให้ตัวกลมกลืนกับคนรอบข้างเรา เราต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราไม่ต้องการแปลกแยกจากคนรอบข้าง เราต้องการการยอมรับ แต่คนรอบข้างเหล่านั้นไม่ได้เดินในทางพระเจ้าทุกคน ผู้ที่จะรับสิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้านั้นจะต้องต้านกับระบบของโลกนี้เสมอ บาทิเมอัสถูกบังคับให้ทำตามสิ่งที่คนรอบข้างคาดหวัง ผู้ชายคนอื่นๆสามารถเลือกได้ว่าเขาต้องการอาศัยอยู่ที่ไหน หรือเลือกว่าเขาจะต้องการทำอาชีพอะไรเพื่อดำรงชีวิต แต่ชายตาบอดไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเป็นขอทาน ทว่าเมื่อบาทิเมอัสได้ยินเรื่องราวพระเยซูและการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำ ทันใดนั้นเขามีทางเลือกแล้ว และเขาเลือกที่จะเชื่อและรับการรักษา สิ่งที่อยู่ภายในของชายตาบอดคือหัวใจของผู้เชื่อ บาทิเมอัสรอคอยวันที่พระเยซูจะเสด็จผ่านเส้นทางที่เขาอยู่ แล้ววันนั้นก็มาถึง เขาไม่ให้ใครมาหยุดยั้ง ไม่ให้เขารับการอัศจรรย์ได้ และในวันที่เขารู้ว่าพระเยซูเสด็จเข้ามาใกล้ เขาเริ่มตะโกนว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด คนรอบข้างอาจจะรู้สึกอับอายที่เขาระเบิดเสียงออกมา แต่บาทิเมอัสอับอายมาชั่วชีวิตแล้วจากการขอทาน และไม่ต้องการจะอยู่แบบเดิมอีกต่อไป ถ้าเขาไม่แสดงตัวออกมา ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ต้องเลือกว่าทำเดี๋ยวนี้ หรือไม่ทำอะไรเลยตลอดชีวิต ในความสิ้นหวังนั้นก็มีบางสิ่งที่ทรงพลังอยู่ เมื่อสิ่งนั้นหลอมรวมกับความเชื่อในพระเยซู คุณสิ้นหวังพอที่จะทำอะไรก็ได้ เพื่อจะให้สัมผัสพระเยซู และได้รับทุกสิ่งทั้งสิ้นที่พระองค์เตรียมไว้เพื่อคุณในวันนี้ไหม อย่าให้ใครหรือสิ่งใดหยุดยั้งไม่ให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากพระองค์ได้
หากเราไม่ต้องการจะอยู่แบบเดิมอีกต่อไป ให้เรามีชีวิตแสวงหาพระเจ้า และต้องเลือกว่าทำเดี๋ยวนี้
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกไม่ต้องการเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต ขอทรงช่วยลูกด้วยพระคุณของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน